เมื่อกี้หนูถามว่าจิตว่างอะไรนะ มันมองว่าอะไรว่าง
เพราะว่าเมื่อเราจบแล้วก็จะจบเราเข้าใจหมดแล้วเนี่ย แล้วยังจิตมันว่างอย่างเดียวก็ว่างอย่างเดียว แล้วการทำงานของขันธ์ห้ามันก็ทำเหมือนเดิมไม่ใช่เลย
อ่ะ
ก็มีความคิดเหมือนเดิมคิดอะไรก็เหมือนเดิมแต่แค่เรา รู้ทันมันน่ะว่าเราไม่ไปเสวยมันน่ะ หนูว่าทำไมเขาบอกว่าว่างอย่างเดียวจบแล้ว
อ่าถ้าอย่างนั้น อ่าแม่จะเฉลยนะลูกโมทนาบุญก็ ก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมโลกไม่ใช่ธรรมดาเลยจ้ะเออซึ่งแม่ถึงบอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ถามแม่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรสู่ลูกหลานฟังนะจ๊ะ <laughs> เออโมทนาบุญได้ให้เป็นกุศล คำว่าว่างของของ ศาสนานักปฏิบัติสำหรับนักปฏิบัติของสายทางสายธรรมที่ที่ปฏิบัติตามรอยบาพระศาสดาตามรอยพ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อพูดพูดง่ายๆนะก็เพื่อออกจากโลกใบนี้แหละเพื่อตัดภพตัดชาติเพื่อไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละนี่ท่านบอกว่าต้องวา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 งต้องสละต้องต้องปล่อยวางต้องอุปทงอุปทานอะไรไม่ให้มีทั้งหมดปล่อยให้หมดว่าปล่อยให้หมดจนว่างเขาจะพูดอย่างนี้หนูก็เลยสงสัยเรื่องความคำว่างมัน <laughs> หนูเลยสงสัยเรื่องคำว่าว่างจ้ะมันมันเป็นลักษณะไหนที่เรียกว่าว่าง ทีนี้มันเป็นอย่างลักษณะนี้ค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่มากระทบเหมือนเดิมกระทบประสาทหูประสาทตาประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทกายประสาทใจประสาทสัมผัสหรือแล้วแต่ที่มันมากระทบหรือเรื่องปัญหาที่กับเพื่อนร่วมโลกก็ตามถ้ามันมากระทบปุ๊บมันจะรู้ทันปั๊บเองนั่นเองค่ะเรียกว่าว่างมันรู้ทันปั๊บ รู้ทันปั๊บเข้าใจปั๊บวางเลยจ้ะนี่แหละค่ะว่างของพระศาสนาแปลว่าอันนี้ ตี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 แตกหมดเลยตีแตกหมดหมดเลยไม่มีอะไรลกลกจิตลกใจเลยไม่อะไรที่ไม่เข้าใจเลยแปลว่าอันนี้ค่ะ ที่หนูสงสัยเมื่อกี้ค่ะแปลว่าอันนี้เลยเรียกว่าจิตว่างไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะมาปรุงแต่งไม่มีอะไรจะมาสอนไม่มีอะไรจะมาสอนใจสอนจิตเพราะว่าเขาเขาวางหมดแล้ว นี่คำว่าจิตว่างเขาวางหมดแล้ว โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน หลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสมบัติพัฒฐานหลงตัวหลงตนหลงโลกใบนี้หลงสมมุติหลงกินหลงอยู่หลงหลงเพื่อนี่แหละฐานะหลงชื่อเสียงหลงว่ามีตัวกูตัวตนหลงอยากทุกอย่างที่เป็นของสมมุติมันมันวางหมดแล้วมันก็ท่านก็เลยเรียกว่าว่างจ้ะแล้วก็แล้วก็กระทบปั๊บมันก็เข้าใจปุ๊บมันก็วางปุ๊บ อย่างนี้เรียกว่าว่างค่ะไม่มีของสมมุติหลงเหลือเลยแต่ว่าชีวิตยังอยู่ แล้วการเป็นอยู่ก็ยังอยู่ แล้วก็ชีวิตประจำวันก็ยังอยู่ครบจ้ะแล้วก็ใช้ ใช้ร่างกายอาศัยร่างกายอยู่ในนี้ตามปกติเพราะร่างกายก็คือเป็นที่อาศัยนี่ร่างกายก็เป็นธาตุเป็นก้อนธาตุจริงๆอ่ะเป็นเครื่องจักรจริงๆเครื่องจักรยนต์จริงๆอ่ะจิตอยู่ในนั้นน่ะที่ใช้ที่ใช้ร่างกายนี้จิตจิตอยู่ในนั้น เมื่อก่อนนี้จิตอยู่ในนั้นแบบรกรุงรังไปหมดเลยถึงว่าทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะมันหมูนับไม่ได้เลยเรื่องของความทุกข์นะคะเรื่องของทุกข์มันโหรวมไปว่าอะไรแล้วก็ทุกข์หมดเลยไม่อะไรที่ไม่ใช่ทุกข์เป็นไปไม่ได้เลยมันทุกข์อะไรกันนักกันหนามนุษย์นี่เห็นไหมคะเธอพอวางทุกข์ตัวเดียววันนี้วางทุกข์ตัวเดียวคำเดียววางออกจากใจท่านบอกเอาออกจากสมุทัยให้ได้ นี่แล้วทำไมเราถึงวางทุกข์วางใจออกจากสมุทัยได้เราก็ชี้แจงแสดงเหตุแห่งทุกข์ ถ้าเรายังทุกข์ถ้าเราเสวยทุกข์เราก็จิตจะไม่ว่างก็เราจะเดินทางออกจากโลกใบนี้นี่พวกนี่หมายถึงนักปฏิบัติ แล้วทำไมจิตถึงว่างมันก็วางวางไปมันก็ว่างวางไปมันก็ว่างไม่เอาไหมไม่เอาก็แสดงว่าไม่มีใช่ไหมก็ไม่เอาอะไรทั้งหมดในโลกใบนี้นะจ๊ะ เอาถ้าเอาก็แค่อาศัยอาศัยที่ดูแลรับผิดชอบรับผิดชอบด้วยซ้ำนะร่างกายที่ดูแลอยู่ที่อาศัยอยู่เนี่ยจิตอาศัยอยู่เนี่ยมันแค่รับผิดชอบนะ จ้ะมันก็เลยไม่มีอะไรในจิตในใจมันเลยมันไม่มีอยากได้อยากดีอยากมั่งอยากมีนะคะไม่มีอะไรที่จะมาเป็นอุปสรรคให้ใจเขาในข้องแวะเลยมันก็เลยเรียกว่าว่างแต่ว่าไม่ได้แปลแต่ว่าหนูถามแม่ก็เลยแปลแปลขนาดนี้เข้าใจไหมนะถ้าไม่เข้าใจจะหาอุปมาอุปไมยมาอีกค่ะเพราะว่าอะไรเกิดก็แล้วแต่ในโลกใบนี้เขารู้หมดแล้วนะคะ เขารู้หมดแล้วจิตจิตเขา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 ศึกษาจน ไม่งั้นจะเรียกว่าตรัสรู้แจ้งแจ้งของสมมุติเหรอ เออเพราะนั้นเขารู้หมดแล้วมันแจ้งหมดแล้วมันก็ว่างอะสิว่างไม่รู้จะทำงานอะไรแล้วอ่ะไม่รู้จะพิจารณาอะไรแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็เหลือแต่อยู่กับจิตที่ว่างว่างว่างแล้วก็อยู่กับจิต ที่ที่ อ่าที่มันไม่มีธรรมชาติเหลือแล้วมันมันล้างธรรมชาติหมดแล้วมันกลับธรรมชาติหมดแล้ว มันอยู่เหนือธรรมชาติแล้วค่ะแต่บางคนออกคลิปมาว่า เขาเขาเขาบอกว่างอีกแบบหนึ่งแม่ก็เข้าใจอยู่ที่ที่หนูหนูสงสัยนะจ๊ะอืมเขาเขาจะมองไปอีกรูปหนึ่ง ตีปัญหาไปอีกรูปหนึ่งก็แล้วแต่ใครจะตี ความเข้าใจ ธรรมะข้อ ข้อโจทย์อะข้อตำราแล้วแต่จะตีนะว่างของเขานี่เขาอาจจะตีไปอีกอีกลักษณะหนึ่งแต่แม่ตีแบบนี้นะจ๊ะก็ก็แล้วแต่ลูกหลานจะไปไปค้นดูอีกทีหนึ่ง คำว่าว่างนี่คือมันรู้เท่ารู้ทันของโลกรู้ทันทุกทุกกรณี ของของโลกสมมติโลกสมมติมีอะไรนะมันมันวางหมดเลยมันเข้าใจหมดเลยอย่างเงี้ยจิตจิตมันเข้าใจหมดมันรู้แจ้งอะ เมื่อก่อนมันรู้จำแล้วก็รู้รู้รู้เกิดขึ้นตามความเป็นความเป็นจริงแล้วก็รู้สมมติแล้วก็รู้แต่เรื่องของอ่า อ่าไม่เที่ยงเกิดขึ้นออกไปทีนี้มันรู้หมดเลยความไม่เที่ยงมันก็รู้ว่าอ๋อมันแปรสภาพมันก็รู้เนี่ยความแปรสภาพก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ท่านก็เรียกว่าไม่เที่ยงด้วยเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยแล้วถ้าจิตมันก็รู้ถึงขนาดว่าแปรสภาพไม่มีอะไรไม่แปรสภาพนี่มันก็เลยไม่ทุกข์กับอะไรทั้งหมด มีการเกิดการแก่การตายมีการพลัดพรากมีการสูญเสียมีการ ทะเลาะเบาะแว้งมีการยิงรายิงรายิงยิงรังฟันแทงมีการเบียดเบียนมีการเอารัดเอาเปรียบมีการเข่นฆ่ามีการโอ้โหที่ว่า ที่จะที่จะ ที่จะถล่มทำลายกันเนี่ยถามว่าจิตที่ว่างเขาเขาเป็นอะไรไหมไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นค่ะไม่รับไม่รับสิ่งพวกนั้นเข้าไม่ถึงจิตไม่ทุกข์ไม่ร้อนมีแต่สลดสลดสังเวชมีแต่อเนจอนาถสงสารพวกที่เขาเป็นทะเลาะเบาะแว้งที่อาฆาตพยาบาทที่ต่อที่อริยฟันแทงที่ที่มีปัญหาต่อกันที่จะเอาชนะซึ่งกันและกันที่จะต่อสู้ซึ่งกันที่จะเอาชนะกูจะต้องถูกมึงจะต้องผิดอย่างเงี้ยนี่นี่นี่เราเรียกว่าไม่ว่างค่ะ จ้ะในสิ่งพวกนี้มาถึงผู้ที่ท่านว่าจิตว่างเนี่ยไม่มีความรู้สึกเลยมีแต่สมเพศเวทนามีแต่สงมีแต่สงสารเพื่อนร่วมโลกทำไงหนอทำไงดีหนอเราถึงจะให้ให้เขาเข้าใจได้ถ้าตัวเราเข้าใจตัวเรา วางได้ตัวเราสละได้ก็เราก็ทำเราก็ต้องชี้แจงแสดงเหตุเราก็ทำความเพียรมาต้องงดต้องเว้นต้องสละข้อไหนข้องดข้อที่ท่านให้งดท่านให้เว้นท่านให้สละเราทำมาเราถึงจะว่างว่างได้แล้วเราจะไปบอกให้เขาทำอย่างนี้แล้วพวกเธอจะได้หยุดพวกนั้นเขาจะทำเหรอ เพราะนั้นก็แล้วแต่โอ้ก็แล้วแต่เนาะเขาเขาเรื่องของการมาเกิดในโลกสมมุติถ้าปล่อยจิตปล่อยใจ มองข้าม พระศาสนามองข้ามพระศาสนาคำสอนมองข้ามพระ อะไรอะเอ่อ ธรรมจักร ที่ยังเหลืออีก สองพัน กว่าปีจะจะทำไงได้ล่ะเรื่องของมารน่ะเรื่องของมารน่ะเรื่องของธรรมชาติน่ะที่มันสกัดน่ะที่มันต่อต้านน่ะที่มันไม่ไม่ยอมไอ ให้ธรรมะออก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 สู่หัวใจอ่ะเข้าสู่หัวใจมนุษย์นะมันสกัดนะมันสกัดนะมันมันป้องกันน่ะเห็นนั้นพวกพวกที่ไม่ได้แก้ไขไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยไม่ได้วางก็เลยจิตก็เลยไม่ว่าง มันจะว่างในเพราะโลกสมมุติว่ามันจะสิ่งมีแต่มีแต่สิ่งหมุนเวียนอ่ะเออแต่สิ่งของพุทธเจ้านี่เกิดแล้วเกิดแล้วรู้แล้วว่างแล้ววางแล้วมันหมดเลยอ่ะไม่งั้นจะเรียกว่าวางเหรอไม่งั้นจะเรียกว่าปล่อยวางเหรอไม่งั้นจะเรียกว่าวางอุปทานเหรอไม่งั้นจะเรียกว่า ตัดดัดตับตัดอวิชชาตัดตัดตัณหาอุปทานได้หมดแล้วไม่งั้นจะเรียกว่า ถึงธรรมแล้วไม่งั้นจะเรียกว่าบรรลุธรรมแล้วไม่งั้นจะเรียกว่าพ้นแล้วไม่งั้นจะเรียกว่า พลิกจิตได้แล้วไม่งั้นจะเรียกว่าตรัสรู้แล้วรู้ธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วจะเรียกทำไมงั้นก็ ก็เรียกเพราะว่าเนี่ยก็เพราะมันบรรลุธรรมแล้วก็ว่างอะสิมันเพราะธรรมมีแต่ความว่างเปล่าอ่ะธรรมมีแต่ความจริงอ่ะมีแต่ความสะอาดผ่องใสอ่ะบริสุทธิ์อ่ะมันก็ว่างไหมล่ะมันมีตัวมีตนที่ไหนล่ะธรรมธรรมะมันเป็นเป็นสิ่งที่อนัตตาอนัตตาแล้วยังผ่องใสอีกผ่องใสแล้วยังบริสุทธิ์อีกมันอย่างนี้แหละเรียกว่าความว่างแบบนี้ จ้ะนอกนั้นมันมีความรกทั้งนั้นแหละลูกหลานเอ้ยมีแต่เรื่องของรกๆมีแต่เรื่องที่สกปรกมีแต่เรื่องที่ยังเป็นรูปธรรมแล้วก็แปลเป็นนามธรรมแล้วก็ แล้วก็เป็นอัตตาแล้วก็เป็นอนัตตาอยู่นั่นแหละอยู่วนกันอยู่อย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นอัตตาตัวตนวนขึ้นมาใหม่เป็นรูปเป็นร่างอ้าวเดี๋ยวก็เป็นอนัตตาอีกสูญหายไปอีกเดี๋ยวก็ก่อขึ้นมาเป็นอัตตาอยู่หมุนเวียนอยู่อย่างนี้นี่นี่โลกของไม่ว่างโลกของสมมุตินะสามโลกอ่ะมันไม่ว่างนรกก็ไม่ว่างสวรรค์ก็ไม่ว่างโลกมนุษย์ก็ไม่ว่างแต่ว่าหัวใจของพระพุทธองค์มาพามนุษย์โลก วางปล่อยวางปล่อยวางทำความเข้าใจเข้าใจมันก็ว่างอ่ะสิคำว่าว่างเนี่ยมันว่างวางวางสมมุตินั่นเอง วางวางไม่วางก็ เป็นต้องผู้คนที่ปฏิบัติ ก็เป็นปัจจตังละทีนี้รู้ด้วยตัวเองว่าตัวเองวางหรือไม่วางว่างหรือไม่ว่างนะว่างคือว่างจ้ะว่างจริงๆว่างจนว่าอะไรเกิดก็ไม่อยู่ในหัวใจเราน่ะนะจ้ะเออทั้งทั้งที่เรามามาแล้วเราได้ข่าวว่าลูกเต้าเรามีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเออมีโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มีชีวิตที่ที่ว่าอะไรอะลำบากมันไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาละก็ลำบากมากอะไรก็ต้องกระแท่นเราเป็นผู้ออกมาแล้วเราเรารู้ข่าวถามว่าเรา เราเอาจิตเข้าไปคล้องไหมถ้าเอาจิตเข้าไปคล้องก็คือไม่ว่างแบบนี้เราต้องเราต้องทำความเข้าใจทันทีปุ๊บเลยว่าอ๋อ ทำไงได้เนาะกูให้กำเนิดกูเขามาเกิดกับกูแต่ว่าเขาสร้างกุศลมาเขาก็ต้องรับไปตามบุญกุศลของเขา ทำไงได้มีกรรมต่อกันกับกูกูเพราะเขาถึงมาเกิดกับกูทีนี้ที่เขามีความไม่สะดวกสบายมั่งก็ก็คือเขาทำของเขามาทีนี้ถ้าเผื่อเขาอยากจะว่างอยากจะวางอยากจะหลุดอยากจะพ้นมาสิมาสิมาตามพ่อแม่สิพ่อแม่มาทางนี้มาไม่ลูกอย่างนี้จ้ะแต่ว่าถ้าเองไม่มาเองก็ต้องอยู่กับความว่างมั่งไม่ว่างมั่งอยู่กับลูกดอนมั่งอยู่กับสุขมั่งอยู่กับทุกข์มั่งก็เองเองทุกคนมาแบบนั้นข้าเองก็มาแบบนั้นเหมือนกันเนี่ยใหม่ๆอ่ะใหม่ๆข้าก็แบบนั้นแหละสุขมั่งทุกข์มั่งลำบากมั่งได้มั่งเสียมั่งเสวยอยู่นี่นะวกวนอยู่อยู่กับความที่ ทุกข์ทุกข์สุขสุขแล้วก็ ลำบากยากเข็นแล้วก็สะทมทุกข์ก็เหมือนเหมือนกันน่ะแต่นี่แม่ พ่อ พบทางออกแล้วว่าเองเองอยากออกไหมล่ะอย่างเงี้ยเราก็เราก็ตีแบบนี้ ใครทำใครได้แม้กระทั่งลูกเราเองเราก็ได้แต่ อนุโมทนาส่งบุญแผ่บุญเขาก็จากที่ลำบากมากก็จะลำบากน้อยลงเพราะว่าบารมีที่เราขอเราก็อุทิศอืมแล้วเขาก็มาเป็นชะตาร่วมชะตากรรมกับเรานี่มันได้ผลจริงๆการการที่เราแผ่เมตตาไม่งั้นก็ว่าผู้บวชผู้ที่ท่านมีบุญญาฤทธิ์ มีบุญญาฤทธิ์ทั้งท่านถึงได้ให้พรเป็นสำลิดผล สำลิดผลก็ไม่ใช่ว่า ยาวหลุดไปเลยนะก็ได้เฉพาะช่วงได้ระยะระยะหนึ่งถ้าได้ตลอดงั้นก็สบายสิมึงไม่ต้องมาภาวนามึงไม่ต้องมาปฏิบัติมึงไม่ต้องมาอดนู่นอดนี่มึงไม่ต้องมาถือศีลมึงไม่ต้องมาภาวนามึงก็รอเอาแต่พรจากกูสิโว้ยเพราะฉะนั้นไม่ได้ค่ะถึงเราจะให้ได้ก็ให้ได้เป็นช่วงๆแล้วก็ได้ได้ได้สบายเป็นเป็นเป็นช่วงๆเหมือนกับขอขอกินก็ได้แค่อิ่มเวลาหิวก็ก็ต้องก็ก็ต้องมาขอใหม่อย่างเงี้ยหรือไม่เองก็ปรุงปรุงกินเองสิอย่างเงี้ยจ้ะ ธรรมะที่จะช่วยจิตช่วยใจอาหารของจิตของใจ อาหารที่จะเป็นสุขสุขสุขที่สุขสุขที่อาหารที่ไม่มีพิษเนี่ยคือคือสร้างจิตสร้างใจ ท่านถึงได้ให้มนุษย์โลกรักษาศีลด้วยตัวของตัวเองพ่อแม่มารักษาให้ไม่ได้พ่อแม่ได้แต่เอาบุญที่ตัวเองมีนะบารมีที่ตัวเองมีเนี่ยแผ่ไปให้เนี่ยถ้าพ่อแม่มาปฏิบัติที่นี่ นะก็ได้แค่อิ่มมื้อหนึ่งมื้อนึงวันหลังเองมาขอใหม่ก็ให้อีกมื้อนึงมื้อนึงและเองจะมีแต่ขอก็ก็ไม่ได้อีกถือว่าผิดอีกถือว่ามันเองเองเห็นแก่ตัวเองเห็นแก่ได้เองจะ อะไรอ่ะ มันไม่มันไม่เจริญอ่ะอืมคอยแต่ว่าเออว่าพ่อแม่กูไปบวชไปเรียนไปเขียนไปอ่านพ่อแม่กูไปปฏิบัติธรรมกูจะขอรอรอส่วนบุญขอบารมีจากเขานะ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็สบายสิกูกูขอเปลี่ยนไปเป็นลูกมึงมาเป็นเป็นคนบวชได้ไหมอย่างนั้นก็ได้นะเพราะนั้นข้าถึงว่าแม้แต่พ่อแม่พี่น้องลูกเราแท้ๆเราก็ช่วยได้แต่ช่วยช่วยแบ่งส่วนบุญช่วยแผ่เมตตาไปจากหนักเป็นเบาแค่นั้นเองแล้วจากหิวก็เป็นอิ่มหน่อยแล้วมันก็หิวใหม่อยู่ดีเพราะนั้นท่านบอกว่าการที่จะให้ตัวเอง เสวยของจริงเสวยสุขสุขตามรอยบาทพระศาสดาตามที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เนี่ย มันต้องทำด้วยตัวเองทั้งนั้นก็แต่ว่าให้จำนะลูกหลานนะญาติ ลูกหลานเหลนโนนะก็ก็พากันทำดีนะรู้แล้วทำดีทำสิ่งที่ถูกทำสิ่งสิ่งที่ผิดอย่าตามนะอย่างเงี้ยจ้ะสะสมนะไม่มีใครไม่สะสม แล้วไม่มีใครไม่สะสมแล้วจะได้จะได้มันต้องสะสมทั้งนั้น อันนี้หมายความว่าถ้าเราเจอลูกเป็นแบบนี้มันนี่เราก็ตีแบบนี้แหละตีซะยาวนี่แหละแต่จริงๆตีสั้นๆก็ได้เออลูกหลานเอ้ยเองเองลำบากเองไม่สะดวกสบายเองขัดสนเองมีปัญหาก็เรื่องของกรรมนะลูกเนาะ ใครใครทำแล้วไม่ได้รับเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเป็นพระสัจธรรมที่ทรงตรัสไว้ในโลกนี้มนุษย์ทำกรรมก็ต้องได้รับกรรมมนุษย์ทำผิดก็ได้รับผิดมนุษย์ทำถูกก็ได้รับถูกลูกหลานเอ้ยทำไงก็ก็ได้แต่ ให้ลูกหลานช่วยเหลือตัวเองตั้งพอรู้แล้วก็อย่าอย่าทำสิ่งที่ไม่ถูกนะ นี่นี่แต่ผู้ที่ลูกพ่อแม่หนีมาบวชพ่อแม่หนีมาปฏิบัติเนี่ยลูกก็ยังมีก็ยังมีแนวทางได้รู้ได้เห็นได้ได้ข่าวได้เรื่อง เอ่อพวกนี้เข้าสู่จิตสู่ใจนี่จ้ะอันนี้พ่อแม่นำมาถูกทางจ้ะ อันนี้แถมไปเลยเอวังดีกว่า <laughs> เอวัง
กราบสาธุค่ะแม่